บารมีพระเครื่องก็จะเคลื่อนเข้ามานะครับ ขอบคุณชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านครับตำบลโนนเปือยในนามของซุปเปอร์ท็อป บังไฟพร้อมคนพร้อม ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆทำเวลาได้เยอะๆซุปเปอร์ท็อป ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลโนนเปือยขอให้ทำงานจงโชคดี3 2 1ไป ไปเพชรน้ำค้างไป เพชรน้ำค้างไปซุปเปอร์ท็อปไป ลี่เลย หมุนตะตังสวยงาม ติดตามตอนต่อไป โยกออกเบนออก หมวก75ไปก่อน โยกไปก่อน ซุปเปอร์ท็อป ตีลังกาเวิร์วับ47วิ ทำงาน ควันยังออกดากตรวจอยู่นะครับ เอาเป็นไฟหัวไฟเปิดหน่อยๆเด้อท่านเด้อเปิดหน่อยๆ เปิดหน่อยๆแล้วก็ใส่หัวมันตัวโยกตัววนตีเป็นวงแคบๆ รอเล่าเย็นครับยังไม่สรุปครับ ซุปเปอร์ท็อป ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน หางดี เอาไว้ก่อนนะครับ
หางดีเบื้องต้น
ใส่หัวเป็นตัวโยกตัววนตามเข็มนาฬิกาตีเป็นวงแคบๆ โยกมันเป็นหัวด้านซ้ายหางด้านขวาก้าวเข้าขาด้านนวลเพื่อนๆครับต้องไปเริ่มจะเบี่ยงออกด้านซ้ายมือเด้อ
โอ้นี่ดิ ตรงๆนะครับอยู่ตรงๆเลยตอน
ตรงบกไกลแล้ว ข้างฐานนี่ละ100ครับ30คะแนนผ่านไป
อยู่ตรงๆเลยนะครับครับครับ
ก้าวเข้าขาด้านนวลพี่น้อง องศานี่ตอนนี้นี่ยันข้อตั้งอยู่นะครับ
อยู่ตรงๆ
ซุปเปอร์ท็อปชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน150คะแนนผ่านไป
กำลังหมุนวนนะครับ ลงมาตรงๆเลย
กันไปลุ้นกันไป เคลื่อนตามลมลอยตามลมโยกออกซ้าย
ย้อนกลับมาเด่น เมียนบ่
ปากขาวๆพื้นๆมีช่องสีข้ามเป็นจุดสังเกต
ก็จะมาย้อนกลับมา
180 คะแนนผ่าน
180ผ่านไป ในกล้องอีก
อยากได้ของคนกับอยู่โดนๆ
ในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนี่ชัดเจนนะครับ ชัดเจนมาก ปวดข้อเลยตอนนี้
น้ำหนักเดิมทาเดิมครับยังเบามาอยู่ครับยังเบามาอยู่200ผ่าน
หามังนั่งก่อน หามังแข้งก่อน โอ้
พี่น้องเหลียวเบิ้งจากฐานจุดขึ้นไปตรงๆนะครับลอยตามคุ้มควันเก้าหางออกมา3 4 ว่ามาทางด้านทิศเหนือนะครับ นั่นคือตำแหน่งหางของซุปเปอร์ท็อป กำนันผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ยอยากนอนลง
220ผ่าน
อยากนอนเอนลงเบิ่งเลยนะครับมัน ตรงแห้ง220แล้วบั้งไฟขึ้นดีลงดี แต่ว่าบั้งแรกไปตกใส่หลังคาเฮือนเพิ่น
กงแต่ว่ากะกงหลับลม
โอ้ย
240ผ่าน
240ผ่านไป เมียงมีเมียง
ลงบกไกลครับ ซุปเปอร์ท็อปรอฟังตัวเลขสุดท้ายไปนำ
ข้อตั้งเลยนะครับ
50ผ่านไป ตัวเลขหมวกเข้านั่น75นะครับ รุ่นหมวกครับรุ่นหมวกเลยท่าน ดูกันเลยครับ270ผ่าน อีก105 วิเป็นจังไดนะครับกับหมวกนั่น กับเลขหมวกนั่นเบิ้งคักๆครับเบิ้งคักๆ โยกเบาๆวนเบาๆ ลงบอกไกลพี่ไกลน้อง ดูกันไปเรื่อยๆ
ใกล้มาก
300ผ่าน
300ผ่านไป
ดูดีๆครับเลข75ดูดีๆเลยให้ความสนใจมากๆ10ผ่าน แต่เบื้องแล้วตามสายตากรรมการนี่ผมว่าค่อนข้างจะหวานเจี๊ยบละ20ผ่าน ว่าเขาขาวนวลๆจำๆครับว่ายว่าย ว่ายมันก็อยากดีระบาดเนี่ย มาก็อยากดีระบาดเนี่ยเอาเบิ้งคักๆกันเบิ้งคักๆมานอนแต่แข้งนะบาน40ผ่าน เบิ้งคักๆเด้อเลข75นั่นเบิ้งคักๆเบิ้งอธิวาพอเบิ้งครับ50ผ่าน ช่วงนี้มันอยากเร็วด้วยท่านเด้อเพราะว่ามันตะแคงนะครับ60ผ่านเลข70นี่75นี่กินก้อนบังท่านกินก่อนบังครับกินก่อนบังท่าน สุดยอด70ผ่าน เนี่ยนะท่านของเขาครับโอ้มาเปลี่ยนท่ากันมานอนตะแคงครับ80ผ่านยังลงทำเวลาครับ ลดระดับตามลงมา ตั้งพันครับ385คะแนน
385ครับท่าน
มัดเทวดาเบ้าดีเบ้าดีเอา เพิ่นได้กะให้เพิ่นไปครับ ยาสิบลึงเครื่องข้างก็แล้วกันละถ้ามีน้ำใจกะมือนะ